มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เดินหน้าขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เอส ดี จี อย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรม วลัยลักษณ์นครศรี เอส ดี จี Series อี พี สอง ภายใต้หัวข้อ สานพลังคนคอน หนุนพระธาตุสู่มรดกโลก จัดขึ้นณลานหาดทรายแก้ว ตึกยาวบวรนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช กิจกรรมดังกล่าวจัดเวทีเสวนาร่วมกับภาคีเครือข่ายจากหลากหลายภาคส่วน เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางในการเตรียมความพร้อม ผลักดันพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมแสดงทัศนะได้แก่ พระครูเหมเจติยาภิบาล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร นางสมศรีแสงแก้ว วัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช นายจิรวัฒน์สุวรรณลิขิต โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รงบุญสวยขวัญ จากสำนักวิชา รัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิรุธถิ่นนคร คณบดีสำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ท่านเชื่อไหมว่าถ้าให้ผมพูดเนี่ยอีกสามชั่วโมงก็พูดได้
ก็ความเป็นมาในการยื่น แหล่งวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช
นะครับเพราะว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยที่ ที่ได้ดำเนินการมาผมว่ามันมันเยอะนะครับ
เป็นมรดกโลกนะคะ ผู้นำต่างๆเนี่ยมาคิดกัน
ประเด็นที่ให้ผมพูดก็คือว่าคนนครศรีธรรมราชพร้อมแล้วหรือยัง
ว่า นครศรีธรรมราชของเราเนี่ยเรามีมรดก ทางวัฒนธรรมที่
ผมเชื่อว่าผู้นำทางจิตวิญญาณ
ที่โดดเด่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
แต่สิ่งหนึ่งนะครับ
เนี่ยมีแนวคิดนี้เกิดขึ้น
พวกเขาอยากรู้ว่าเขาจะก้าวยังไง
แล้วก็หลังจากนั้นก็นำเสนอ
คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะก้าวยังไง
ข้อมูลไป นะคะยูเนสโกนะคะได้ประกาศเป็น Tentative List เมื่อปี
ประชุมผมก็บอกว่าการทำงานผมเมื่อไหร่อย่างไร นะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้า ใช่ไหมยี่สิบหก
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคณะทำงาน
ยี่สิบหกซึ่ง ผู้เชี่ยวชาญจะเริ่มมาแล้ว
ขึ้นมาคณะหนึ่งนะคะทำเอกสารเสนอไปที่
ผมบอกว่าเราอย่าไปทำทำพรุ่งนี้เลยเพราะว่าพอเราทำพรุ่งนี้เนี่ยยกตัวอย่างเช่น
คณะอนุกรรมการ มรดกโลกทางวัฒนธรรมโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นะครับทางเทศบาล ซึ่งอยู่ ดูแลโดย
เป็นประธานนะคะ
ถนนในเขตเทศบาลอย่างเงี้ย
ก็นำเสนอไปเสนอไปหลายๆรอบนะคะ
เราจะไปขอความร่วมมือไปสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่ง ก็ ตีกลับมาในเรื่องของว่าต้องแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ ขายของอยู่ด้านนอกนะครับ
ทางคณะทำงานก็ส่งไปแก้ไขไปอย่างต่อเนื่อง
ท่านเองก็คือส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านก็คือมรดกท่านก็คือสีสันเพราะมรดกีเราคือมรดกที่มีชีวิตนะครับ
แล้วก็มาล่าสุดเมื่อป ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเมื่อเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยค่ะ
พอท่านรู้สึกว่าเราคือเจ้าของด้วย นะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะคะคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบ
เรามาร่วมกันจัดระเบียบ นะครับเรามาร่วมกันจัดระเบียบสร้างความเรียบร้อย
เอกสารฉบับสมบูรณ์ที่นำเสนอไป
เมื่อกี้พูดถึงในเรื่องของท่านอาจารย์วิรุธพูดถึงในเรื่องของรถบรรทุกรถหนักรถอะไรเนี่ยแล้วก็ไปแตะประเด็นในเรื่องของรถทัวร์นะครับ
ปารีสนะคะ ตอนนี้ได้เสนอไปที่ปารีสเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ในในการนำเสนอ
รถทัวร์ที่จะจัดพานักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ
ที่ผ่านมานะคะก็จะมีคณะทำงานฝ่ายต่างๆ
หลักการก็คือ ของหนักๆที่มาเต้นอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับ
ที่เข้ามา ให้การสนับสนุนนะคะ โดยมีคณะทำงานจากกรมศิลปากรให้คำแนะนำแล้วก็
มรดก อาจสร้าง ความเสียหายให้กับมรดกได้นะครับ
ทีมงานก็ปรึกษาหารือกันนะคะ
เราก็ต้องหาวิธีการบริหารจัดการ เพราะว่า
สุดท้ายเอกสารนั้นก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ส่งไปแล้วหลังจากนี้ก็จะมีคณะ
ลักษณะของเมืองเราเป็นอย่างนี้ ก็คิดกันว่า เฮ้ยงั้นรถมาส่งเสร็จไปจอดรอที่อื่นไม่ต้องเข้ามาถึงข้างใน
กรรมการที่ที่ยูเนสโก
นะก็คิดกันโอ้คิดกันเต็มไปหมด
คัดเลือกและก็ส่งให้มาประเมินนะคะ
แล้วหลังจากปิดประชุมผมก็ขออนุญาตในระเบียบวาระอื่นๆ
เป็นคณะ ทำงานจากอีโคโมสนะคะ คือสภาการโบราณสถานนะ
ผมบอกว่า สิ่งที่พูดคุยทั้งหมดขอว่าอย่าให้
ก็จะมาดู วัดพระมหาธาตุนี้นะคะทุกคนจะได้รับประโยชน์ร่วมกันนะคะถ้าเราได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ย
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่ต้องให้กำลังใจคนทุกคน ที่เป็นชาวนคร
เคลื่อนจน
ไม่ว่าผลกระทบทางบวก
ออกมาเป็น
ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ
มรดกโลกซึ่งจะเกิดใน
เราก็จะได้มีงานทำมีรายได้เพิ่มขึ้นซึ่ง
สิบสองเดือนข้างหน้า ผมขออนุญาต พูดถึง
ทางรัฐบาลนะคะก็สนับสนุนแล้วก็ให้ความสำคัญให้มีแหล่งมรดกโลกในทุกภูมิภาคก็
อนุทินสักนิด ซึ่งจะไปโยงกับประเด็นที่พิธีกรพูดและก็ไปสัมพันธ์กับ เอส ดีจีสี่และสิบเอ็ด
เชื่อมั่นได้เลยว่าการที่เราเป็นแหล่งมรดกโลกเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ความเป็นอยู่
นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น ความสัมพันธ์กับเอสดีจี ถ้าพระธาตุเป็นมรดกโลกแล้วและพระธาตุมรดกโลกเรายืน
ที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงค่ะ
ในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือห้องวิจัย แต่ยังมุ่งลงพื้นที่เพื่อสร้างคุณค่าร่วมกับชุมชนและสังคม โดยเฉพาะในการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เชื่อมโยงกับ เอส ดี จี สิบเอ็ด Sustainable Cities and Communities และ เอส ดี จี สี่ Quality Education ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้และการเรียนรู้ร่วมกับท้องถิ่น
ครับก็เป็นส่วนหนึ่งทางด้านวิชาการนะครับที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถในด้านการอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นด้านสถาปัตยกรรมหรือพื้นที่ทางประวัติศาสตร์เนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมเขียนแผนพัฒนานะครับแล้วก็ตัวรายงานนำเสนอตัว Operation Guideline ที่ยื่นเสนอกับ ยูเนสโก ซึ่งก็อยากจะเล่าถึงสถานภาพการอนุรักษ์ของแหล่งมรดกวัดพระธาตุในปัจจุบันเนี่ย ก็บอกว่ามีความพร้อมค่อนข้างสูงนะครับที่มีเครื่องมือและกลไกทางกฎหมายเนี่ยที่ค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้วยตัวพื้นที่คอโซนในพื้นที่แหล่งมรดกเองเนี่ยมีกฎหมายพรบโบราณสถานนะครับที่คอยดูแลในเรื่องของกายภาพนะครับมีพรบสงฆ์นะครับที่สนับสนุนในเรื่องของการบริหารจัดการในพื้นที่นะครับส่วนพื้นที่โดยรอบเองเนี่ยก็จะมีความพร้อมเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่กันชนนะครับหรือ buffer zone เนี่ยก็มีการควบคุมการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็มีเทศบัญญัตินะครับของหน่วยงานเทศบาลเนี่ยที่ออกกฎหมายเป็นเทศบัญญัติเนี่ย ควบคุมอาคารโดยรอบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบและก็ความสูงอาคารที่ไม่ทำลายทัศนียภาพหรือบดบังพระบรมธาตุในมุมสำคัญนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราแสดงให้เห็นว่าสถานภาพ นะครับของการอนุรักษ์แหล่งมรดกของของของนครศรีธรรมราชเนี่ยวัดพระธาตุเองมีความพร้อมสูงมากนะสิ่งหนึ่งที่เราชาวนครนะฮะจะ นำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นความพร้อมทางกายภาพแล้วเนี่ย ความศรัทธาครับ ที่อยู่ควบคู่กับ องค์พระบรมธาตุมาอย่างยาวนานตรงนี้ครับขอให้พวกเราเนี่ยจะได้แสดงการศรัทธาหรือความศรัทธาร่วมกันนะครับของแหล่งมรดกช่วยกันแสดงพลังของชาวนครศรีธรรมราชนะครับเราจะมีความภูมิใจร่วมกันนะครับสำหรับแหล่งมรดกโลกที่มีชีวิตที่แรกในประเทศไทยจะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เสวนาในครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการสร้างความร่วมมือแบบพหุภาคี ซึ่งเป็นหัวใจของ เอส ดี จี สิบเจ็ด Partnership for the Goals ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยึดถือเป็นแนวหลักในการดำเนินงานด้านบริการวิชาการและพัฒนาชุมชน
เราดำเนินการของงบประมาณสนับสนุนจากกรมโยธาธิการนะครับ ในในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์รอบๆนะครับเนื่องจากว่าอำนาจหน้าที่ของเทศบาลเราไม่สามารถไปแตะข้างในได้ก็ในส่วนงบประมาณของเทศบาลเองนะครับ
ผมจะบอกว่าท่านคือ
โดยร่วมกับทางอบจ.เทศบาลเราพยายามจะทำถนนเรื่องของไฟฟ้า
โลก ท่านจะเข้าใจว่า
อะไรต่างๆให้รับกับหน้าพระบรมธาตุสิ่งที่
ทำไมถึงส่วนของถนนราชดำเนินเนี่ย
คณะทำงานจะต้องมุ่งเน้นต่อไปอย่างนี้ก็คือการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในเขตนครศรีธรรมราชได้รับรู้ว่าการที่เราเป็นมรดกโลกเรามีอะไรบ้าง
มั่งคั่งมาก นะครับ มั่งคั่งไปด้วยวัฒ มีธรรมชาติ ท่านลองดูว่าบรรพบุรุษของเรา
วิถีชีวิตของคนจะเป็นอย่างไรและจริงๆแล้วนะครับที่ที่ผมทราบข้อมูลมา
หวงแหนสิ่งที่ทรงคุณค่า สร้างสรรค์ขึ้นสิ่งสิ่งที่ทรงคุณค่า
ทางยูเนสโกเองไม่อยากให้มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ไว้ให้กับคนยุครุ่นใหม่ นะครับ ที่เราค้นพบแล้วเราก็จะมาเรียนว่า
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนตรงนี้ว่า
ยี่สิบสี่วัฒนธรรมที่จับต้องได้แปดสิบหกวัฒนธรรมที่จับ
เขายังทำมาค้าขายได้โดยปกติเพียงแต่ต้องอาจจะมีการแค่จัดระเบียบนิดหน่อย
มาจากไหนครับ
นะครับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไป
จากเรื่องราวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำความเข้าใจ
นะครับแต่เราจะต้องสื่อสารให้พี่น้องประชาชนนะครับ
พอทำความเข้าใจเสร็จ เราก็
ได้รับรู้ว่าเราบวกมากกว่าลบแน่นอนเราได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับในการที่พระธาตุจะเข้าสู่มรดกโลก
นำมันมาก่อให้เกิดเรื่องของงดงามขึ้นมา งดงามก็คือการเข้าถึง
นะครับเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นสิ่งสำคัญก็คือประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ครับว่า
นะครับการของเรื่องระเบียบผมก็เลยจะขอจับเอาเรื่องของระเบียบมาเป็นตัวพูดคุยและก็การ
ว่าเขา จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้และเขาจะได้อะไรนะครับและผลดีกับ
บางสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำภายใต้ระเบียบจัดระเบียบนั่นระเบียบแต่
กับบ้านเมืองของเราขนาดไหนครับ
ด้วยพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เวทีนี้จึงไม่เพียงเป็นจุดเริ่มต้นของการผลักดันพระธาตุนครศรีธรรมราชให้ก้าวสู่การเป็นมรดกโลก แต่ยังสะท้อนพลังของคนคอนที่พร้อมลุกขึ้นมาร่วมกันอนุรักษ์รากเหง้าและอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เพื่อส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติในอนาคต ซึ่งจะส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และความภาคภูมิใจในระดับพื้นที่อย่างยั่งยืน